ค่ะสำหรับพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พศ 2546 นะคะ ข้อที่ 1 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อ 11 มิถุนายน 2546 ค่ะ มีผลบังคับใช้ 12 มิถุนายน 2546 ข้อที่ 2 พรบนี้เกิดมาจากพรบกสช 2542 จากมาตรา 53 ค่ะ ข้อที่ 3 สภาครูและบกสเรียกว่าครุสภา ครุสภาเป็นนิติบุคคล ข้อที่ 4 อำนาจหน้าที่ของครุสภานะคะ ก็คือกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ ควบคุมความประพฤติ และดำเนินงานของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ออกใบอนุญาต พักใช้ใบอนุญาต หรือเพิกถอนใบอนุญาต ส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบวิชาชีพ รับรองปริญญา ประกาศนียบัตรของสถาบัน ออกข้อบังคับครุสภา ข้อที่ 5 นะคะ คณะกรรมการครุสภามีทั้งหมด 39 คนค่ะ ประธานดิเรกพรศรีมา ครม.แต่งตั้งค่ะ ข้อที่ 6 คณะกรรมการครุสภาอยู่ในวาระคราวละ 4 ปี ไม่เกิน 2 วาระติดต่อกันค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ คณะกรรมการครุสภามีอำนาจหน้าที่คือบริหารและให้คำปรึกษาแนะนำคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ พิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ และกำหนดนโยบายการบริหารงานให้ความเห็นชอบ แผนดำเนินงานของสำนักงานเลขาธิการครุสภา คณะกรรมการเลขาธิการครุสภา มีเลขาธิการครุสภาเป็นเลขานุการค่ะ ข้อที่ 8 นะคะ คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมีทั้งหมด 17 คนค่ะ และข้อที่ 9 นะคะ หน้าที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพคือ พิจารณาออกใบอนุญาต พักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาต และควบคุมมาตรฐาน และควบคุมรักษามาตรฐานการประกอบวิชาชีพของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาค่ะ
11 นะคะ ผู้มีสิทธิ์รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาไม่น้อยกว่า 1 ปี และต้องผ่านการประเมินปฏิบัติการสอนตามหลักเกณฑ์ครุสภากำหนดค่ะ 12 ผู้มีสิทธิ์รับใบประกอบวิชาชีพต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีค่ะ 13 ผู้มีสิทธิ์รับใบประกอบวิชาชีพต้องมีวุฒิทางการศึกษา หรือวุฒิที่ครุสภารับรองค่ะ 14 บุคคลต่อไปนี้ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพ คนที่ให้ความรู้ในสถานศึกษาเป็นครั้งคราว หรือในฐานะวิทยากรค่ะ นักศึกษาฝึกสอน ผู้ที่จัดการศึกษาตามอัธยาศัย ผู้ที่ทำการสอนในศูนย์เด็กเล็ก อบต. ผู้ที่ทำการสอนในศูนย์เด็กเล็กวัดต่างๆ ผู้บริหารการศึกษาระดับเหนือเขตพื้นที่การศึกษา เหนือผอ.เขตนะคะ 15 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมี 4 ประเภท 1 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู 2 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา 3 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา 4 ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพบุคลากรทางการศึกษาอื่นๆ ศึกษานิเทศ 16 ผู้ใดประกอบวิชาชีพควบคุมโดยไม่ได้รับใบอนุญาต หากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท 17 ผู้ที่พักแสดงตัวโดยวิธีการใดๆ ให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิ์หรือพร้อมประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับใบอนุญาตจากครุสภา หากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 18 ผู้ที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตแล้วฝ่าฝืนแสดงตนให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนมีสิทธิ์ หากฝ่าฝืนจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ที่ถูกพักใช้ใบอนุญาตจะขอใบอนุญาตอีกไม่ได้ จนกว่าจะพ้น 5 ปี นับแต่วันสั่งพักค่ะ
19 มาตรฐานวิชาชีพประกอบด้วย 1. มาตรฐานความรู้ความสามารถ มาตรฐานการปฏิบัติงาน มาตรฐานการปฏิบัติตน 20. การพิจารณาโทษผู้ประกอบวิชาชีพให้คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ 1. ยกข้อกล่าวหา 2. ตักเตือน 3. ภาคทัณฑ์ 4. พักใช้ใบอนุญาต มีกำหนดระยะเวลาที่เห็นสมควรแต่ไม่เกิน 5 ปี และ 5. เพิกถอนใบอนุญาต การอุทธรณ์ในกรณีที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ วินิจฉัยว่าไม่ออกใบอนุญาต ไม่ต่อใบอนุญาต ไม่ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาต ไม่ออกใบแทนใบอนุญาต ให้ผู้ยื่นคำขอมีสิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการคุรุสภาภายใน 30 วันนับแต่แจ้งว่าไม่ออกใบอนุญาต ไม่ต่อใบอนุญาต ไม่ออกใบอนุญาตให้แก่ผู้ที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาต และผู้ออกใบอนุญาต แทนใบอนุญาตนะครับ 20 สมาชิกคุรุสภามี2ประเภท 1 สมาชิกสามัญ 2 สมาชิกกิตติมศักดิ์คุรุสภาแต่งตั้งนะครับ คณะกรรมการการส่งเสริมสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษามี 23 คน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา 25 สำนักงานเลขาธิการคุรุสภาเป็นหัวหน้าบริหารสำนักงาน อัตราค่าธรรมเนียม ขอขึ้นใบประกอบวิชาชีพ จำนวน500 บาทนะครับ อัตราต่อใบอนุญาต200 บาทนะครับ ผู้รับพระราชบรมโองการคือพลตำรวจโททักษิณชินวัตรครับใน ฉบับนี้ สวัสดีครับ